ไปต่อกันที่คุณแม่คนสวยอย่างมาร์กี้ราศรีนะคะที่ได้ออกมาปฏิเสธนะคะว่าเธอไม่ได้น้อยใจนะหลังไม่ได้บินไปร่วมเซอร์ไพรส์การขอแต่งงานเพื่อนสนิทอย่างสาวคิมเบอร์ลี่ค่ะ เอ่ยปากเลยว่าไม่ได้น้อยใจนะคะหลังจากที่สาวมาร์กี้พลาดบินไปร่วมโมเมนต์สำคัญของเพื่อนสนิทอย่างคิมเบอร์ลี่ที่ถูกแฟนหนุ่มหมากปริญขอแต่งงานเนื่องจากเธอป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะโดยเธอยอมรับค่ะว่าเสียดายที่ไม่ได้ไปอยู่ณจุดนั้นแต่ว่าทางญาญ่าอุรัสยาก็ได้วิดีโอคอลมาหาเพื่อร่วมเป็นสักขีพยานโดยตอนนี้ก็ได้ขอคิวเพื่อฉลองกันแล้วละค่ะแต่ว่าต่างฝ่ายก็ยังว่างไม่ตรงกันค่ะ
ยังไม่ได้เจอเลย เพราะว่าเขาคิวแน่นแบบ เขาทำงานทุกวันเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือจะสงสารเพื่อนดีเขาส่งไลน์มาค่ะก็ขิงเราเขาเขาเขาถ่ายรูปมาอย่างนี้ แล้วเขาก็พิมพ์มาบอกว่าแสบตาปะ ไม่ได้น้อยใจค่ะ แค่เสียดายเฉยๆ แต่ก็ไม่เป็นไร
นอกจากนี้นะคะสาวมาร์กี้ก็ยังเปิดใจถึงนักร้องขวัญใจอย่างจัสตินบีเบอร์ที่จะเตรียมมาเล่นคอนเสิร์ตที่ไทยโดยเธอเผยว่าวันที่เปิดให้จองบัตรก็ได้เกณฑ์พนักงานที่ออฟฟิศช่วยกดให้ค่ะซึ่งโชคดีที่กดบัตรทันนะคะก็จะเตรียมตัดชุดใหม่เพื่อคอนเสิร์ตนี้โดยเฉพาะเลยละค่ะ